สวัสดีครับ ที่ปรึกษาคน taste ดีฉบับชายแท้ อัปเดตปี สองพันยี่สิบห้า ยินดีให้บริการครับ
สวัสดีครับ จะมาขออัปเดตเทรนด์ใหม่หน่อยครับ ว่าถ้าจะเป็นผู้ชาย taste ดีในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ต้องทำอะไรบ้างครับ
อ๋อยินดีเลยครับ เป็นสมาชิกมาก่อนไหมครับ
รายปีครับ ทันดริปกาแฟอยู่ครับ
อ่าถ้าทานดริปกาแฟกับตั้งแคมป์ริมธารตามกระแสแล้ว คุณไม่ธรรมดาแล้วนะ ส่วนใหญ่แล้วเป็นงี้ครับ เทรนด์ชายแท้ในทุกๆปี จะเกิดจากกระแสแอคสาวต่างๆ อย่างปีก่อนที่น้องทำมาเนี่ย ก็ถือว่าเป็นของปีนั้นๆ ใช่พี่มาบอกน้องว่าตอนนี้ไปดริปกาแฟลง story แล้วก็คงจะไม่ใช่ คงจะไม่มีผู้หญิงคนไหนมานั่งสนใจการชงชาเขียว หรือนั่งคาเฟ่เท่ๆใส่เพลง Post Malone แล้ว เพราะอะไรงั้นเหรอน้อง ก็มันหมดกระแสไปแล้วไง
เอ่อ เครื่องดริปกาแฟผมยังไม่ถึงปีเลยนะครับ
อยากเท่อยากเฟี้ยวอยากไวต้องไล่ให้เป็น move on ครับ เดินไปข้างหน้า คน taste ดีเขาไม่ชอบหันหลังกลับ น้องจำกระแส wakeboard ได้ไหม
จำได้ครับ กีฬาทางน้ำที่ชายแท้แทบครึ่งประเทศตามไปเล่นกัน เพราะถ่ายลงแล้วดูแกรมสาวๆชอบ
นั่นแหละ กระดาน wakeboard กูก็ไม่ถึงปีเหมือนกัน
มันไวขนาดนั้นเลยเหรอ
เพราะฉะนั้นปีนี้รีบกอบโกยซะ ก่อนที่หยากไย่จะขึ้นไวเหมือนเครื่องดริปกาแฟน้อง และกระดาน wakeboard พี่
แล้วปีนี้มีอะไรบ้างครับ
ถ้าเริ่มจากง่ายๆ สายสปอร์ต ปีนี้เขาหันมาดูแลสุขภาพด้วยการวิ่งกันน้องน่าเตรียมซื้อรองเท้าวิ่งได้เลยน้อง แอค step แรกคือวิ่งที่สวนสาธารณะใจกลางเมือง และถ่ายรูปตัวเอง อวด pace เฉลี่ย อวดกิโลที่วิ่งลง story
เราต้องเป็นชุด
แฟชั่นทั้งชุด อย่าแค่รองเท้า เสื้อกางเกงต้องเป็นแบบวิ่งโดยเฉพาะเท่านั้นรวมไปถึงหมวกด้วย กูเคยใส่เสื้อแมนยูไปวิ่งแล้ว ไม่ได้เท่แล้วยังไม่ได้ถ้วยอีก แถมอายคนอื่นเพราะภาพลักษณ์ดูไม่ใช่ runner ตัวจริง
มันขนาดนั้นเลยเหรอพี่
แอค step สองเข้า run club เก๋ๆถ่ายลง story ให้คนรู้ว่าเข้าสังคม ทั้งที่ดมยาดมทุกๆหนึ่งกิโล
แล้วผมจะไหวเหรอ
ไอ้น้อง คนเท่เขาไม่ลงหน้าตัวเองตอนหอบแดด
โอเคครับ เดี๋ยวไปสวนลุมเลยเย็นนี้ มีอะไรอีก
อัปเกรดหน่อยก็วิ่ง trail เดินป่า ปีนเขา ปีนี้ activity นี้กำลังกลับมา
มันเท่จริงๆเหรอพี่ เป็นผู้ชาย taste ดีมันไม่ต้องหน้าหล่อ นั่งคาเฟ่จิบกาแฟแล้วเหรอ
<laughs> ปีนี้ต้องเหงื่อโซกรักแร้เปียกพร้อมหิ้วเป้ถือ trekking pole ลง story มันดูแมนดูดิบกว่าเยอะ
อะไรวะ ปีที่แล้วยังให้กูตัดผมทรงโอปป้านั่งคาเฟ่อยู่เลย นี่ให้กูตากแดดเดินป่าแล้ว
แล้วกีฬาน้องดูอะไรอยู่ครับ
ก็ต้องแมนยูดิพี่ จะยุคไหนการดูฟุตบอลก็คือกิจกรรมชายแท้
แต่ปีนี้ต้องดู เอฟ วัน
ฮะ เอฟวันอะไร
ดู เอฟ วัน เชียร์ เอฟ วัน แชร์ เอฟ วัน ลง story คือหนึ่งใน mission การสร้างภาพผู้ชาย taste ดีในยุคนี้เลย
จริงเหรอพี่ เอฟ วัน อะนะ ผู้หญิงจะมาชอบอะไรเรื่องรถ
ชาลเลอแคร์นักขับสุดหล่อจากทีมเฟอร์รารี่ขวัญใจสาวๆ มึงคิดว่าผู้หญิงเนี่ยเขาดูเพราะระบบท่อวิศวกรหรือโครงสร้างรถเลยไง เขาดูคนขับ เมียกูนั่งดูลิเวอร์พูลยังมองหาแต่โซบอสไลอยู่เลย ไม่ได้หาลูกบอล
อ๋อ เราก็เกาะตามกระแส เพื่อดึงดูดให้ผู้หญิง reply story มาทักเรา
อีกอย่างที่พ่วงมาคือเป็นกีฬาไฮโซด้วย ดูกีฬาเดียวได้ทั้ง taste ได้ทั้ง act ทั้งสาวสนใจ อะไรจะอิ่มคุ้มขนาดนี้เนาะ
โอเคครับพี่ ขอบคุณมากครับ เจ๋งมากเลย ยังไงไว้ผม list พวกนี้ไว้ทำปลายปีนะครับ
ปลายปี <laughs> รองเท้าวิ่งมึงบูดแน่ จำไว้นะน้อง รีบทำรีบโกย วงการนี้มันไว สวัสดีครับ